ลองมาดูอีกต้นหนึ่งนะครับในสวนนะครับ นี่เป็นไผ่นะครับ เป็นไผ่ผมเอามาจากจังหวัดราชบุรีครับ ที่สวนของอาจารย์ต้อยนะครับ เป็นไผ่ ลำมะลอกนะครับ เคยได้ยินไหมครับ เพื่อนๆ เนี่ยเป็นไผ่ลำมะลอกแต่ปรากฏว่า มันออกดอกครับ พอมันออกดอก ก็แสดงถึงอะไรครับ มันก็ต้องตายครับ นี่ครับ ผมก็งงว่าเอ๊ะทำไมมันออกดอกไว เพราะผมไปดูที่สวนแล้วผมก็สอบถามไปกับอาจารย์วนิดา นะครับหรืออาจารย์ต้อยเนี่ยที่ราชบุรีเนี่ยเขาก็บอกว่าที่สวนเขาก็ไม่ตายนะครับ แต่ที่ผมเอาแยกออกมาเนี่ยเป็นไผ่ลำมะลอก เป็นไผ่ที่สวยไผ่หนึ่งแล้วก็เป็นลักษณะไผ่จีนครับ มันไม่มี เป็นซุ้มครับ มันออกเป็นไหลครับ คล้ายๆหนังจีนนะครับ ในหนังจีนมันจะเป็นไหลๆเป็นต้นๆ ออกไปประมาณสัก50 เซนเนี้ยจากต้นมันไม่อยู่เป็นกลุ่มๆครับ ก็เป็นต้น ไผ่ต้นหนึ่งชนิดนี้ก็น่าสนใจแต่ปรากฏว่ามันออกดอกก็คงต้องทำใจครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวถ้ามีโอกาสหน้าก็ไปหามาใหม่นะครับ